<laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม ต่อจากคลิป หอคุ้มกลุ่ม C เมื่อกี้เลยนะครับ เราจะมาอัดต่อกันเลย นะครับ มา ไปดูกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะไปแบบรวดเร็วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ผมจะไป <laughs> มา โอเคฮะ ผมอาจจะพูดน้อยลงนะครับ เพราะว่าเริ่มเจ็บคอแล้วนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับ ที่เผลอกดเข้ามาดู นะครับ กดเข้ามาดูแล้วก็กดติดตามด้วยนะฮะ <laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่น เรื่องการกดติดตามการกดไลค์อะไรก็ตามอะไรก็ตามเนี่ย ผมขอให้เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ คือจะกดก็ได้หรือไม่กดก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามที่ผมขอนะครับ คือ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยเออกด ติดตามกดไลค์เพราะว่าชอบจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าผมขอให้กดนะครับ คือ อยากจะให้ท่านผู้ชมชอบจริงๆ ถึงจะกดให้นะครับ เพราะว่ามัน จะได้รู้สึกแบบเออ มันไม่ได้เกรงใจนะท่านผู้ชมก็ไม่ได้เกรงใจเรานะ เขารักเราจริงๆเขาถึงกดให้อะไรแบบนี้นะฮะคือ คนที่เขาทำคลิปออกมาเนี่ยเขาจะได้รู้สึกแบบ ดีใจนะที่มีคนรักเรานะครับ ผมเชื่อนะว่าหกร้อยสามสิบเจ็ดท่านที่ติดตามช่อง YouTube ผมเนี่ย น่าจะมีคนชอบผมไม่ต่ำกว่าหกร้อยคนแน่นอนนะครับ ซึ่ง <laughs> ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะ ชอบในสิ่งที่ผมเสนอ ชอบคำพูด ชอบคำจาชอบ เอ่ออาจจะชอบเอกลักษณ์อีสาน หรือไม่ก็อาจจะชอบเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ทัศนคตินะครับ อย่างคลิปเมื่อคืนที่ผมลงไปเนี่ย ช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมก็ได้พูดเกี่ยวกับ การเรียนปวช ปวส นะครับ เกี่ยวกับประสบการณ์โดยตรงที่ผมไปเจอมานะครับ ก็มีท่านผู้ชมที่เรียนปวชหนึ่งนะครับ บอกว่าโอ้พี่ แค่ชหนึ่งผมก็หนักหนาแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้มีเจตนาซ้ำเติมนะฮะแต่ผม ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านนั้นยังดูอยู่นะตอนนี้นะครับ ผมอยากจะสอบถามนิดนึงนะฮะว่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ปัญหาเกี่ยวกับการเรียนหรือเปล่า เกี่ยวกับหาเพื่อนไม่ได้หรือเปล่า หรือมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนการสอนอย่างเช่นเอ่อ อาจจะเรียนไม่เข้าใจ เรียนไม่รู้เรื่อง หรืออาจจะไปเรียนเจอวิชาตะไบ มือแตกมือด้านสู้ไม่ไหว อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าพบเจอปัญหาอะไรนะครับรบกวนคอมเมนต์บอกผมทีนะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะคุยกันลึก อยากจะคุยลงลึกกว่านั้นเนี่ยก็ ขอเฟซผมได้เลยนะครับ พี่ครับผมขอเฟซหน่อย ผมมีเรื่องจะคุยด้วยอ่าผมก็จะเอาลิงก์เฟซผมเนี่ยไปให้นะครับ ผมจะส่งลิงก์เข้าไปให้นะครับ เราก็จะได้พูดคุยกันแบบมันมือมากขึ้นนะฮะ ส่วนตัวผมเป็นคนชอบช่วยเหลือนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยเวลาประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มเนี่ย ก็มีเอ่อเพื่อนผมเองนะฮะทักเข้ามา มาถามเรื่องงานนะฮะถามตั้งแต่สามทุ่มจนถึงสี่ทุ่มเลยนะครับ มันก็บอกว่าเออเดี๋ยว จบงานแล้วเนี่ย เราไปหาที่เหมาะๆนั่งก๊งกันดีกว่ามันพูดอย่างนี้นะครับ มันบอกว่าเออถ้าจะไปเนี่ยไม่ต้องถือเงินไปนะ เพราะว่าเออเกรงใจ นะครับผมก็งงนะครับ คนแบบนี้ยังหลงเหลือในสังคมไทยอยู่เนาะ <laughs> อันนี้จริงๆนะฮะมันพูดอย่างนี้จริงๆนะครับ ก็ดีใจนะครับที่เรา โคจรมาเจอกันนะครับ เพื่อนประเภทนี้นะครับ ก็ ขอให้เจริญเจริญนะครับ เพื่อนประเภทแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมก็พิมพ์ไปว่าเออเราไม่ใช่คนเกาะเพื่อนกินนะฮะมันก็เลยว่าเอ้ยเกาะกินอะไร <laughs> ไม่เกาะกินหรอกนะครับ มันบอกว่าโอ้โห แค่มันเนี่ยทักมาถามงานผมเป็นชั่วโมงเนี่ยมันก็โคตรจะเกรงใจแล้ว นะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้อะไรมากเลยนะส่วนตัวผมก็แค่แบบ ทำให้มันแล้วๆไปนะครับ แต่ไม่ได้ทำลวกๆแบบ ตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะคือผมก็ทำเต็มที่เท่าที่ผมจะช่วยมันได้นะครับ คือเข้าพร้อมกันก็ต้องออกพร้อมกันนะครับ เราต้องจบไปพร้อมกัน นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมทำโครงการจบปวสเนี่ย ผมจะเอาเพื่อนคนนั้นแหละเข้ามาอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับ ดูจากทรงแล้วน่าจะพึ่งพาได้พอสมควร นะครับ น่าจะพึ่งพาได้มากเลย ในฝั่งของชิ้นงานก็น่าจะให้เพื่อนคนนั้นทำนะฮะส่วนเล่มโครงการเนี่ยผมจะรับผิดชอบทำ นะครับ เดี๋ยวผมก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับว่าจะอยู่ถึงไหมนะ เพราะว่า ถ้าเกิดผมมีเงินเดือนจาก YouTube แล้วเนี่ยเป็นเงินเดือนประจำเนี่ยผมก็ว่าจะลาออกนะฮะ คือ ท่านผู้ชมจะว่าผมเห็นแก่เงินหรือเปล่าอันนี้ผมก็ ไม่เถียงนะครับท่านผู้ชมจะว่าผมยังไงก็ได้นะครับ แต่อย่าขึ้นคำว่าควาย ควย สัตว์เหี้ย <laughs> อย่าให้ผมได้พบเจอคำประเภทนั้นเลยนะครับ คือถ้าจะว่าเนี่ยก็ พี่ ผมขอให้พี่คิดใหม่นะ พี่จบปวสเนี่ยอย่างน้อยเงินเดือนก็หมื่นสามหมื่นสี่นะพี่ เออแล้วเงินเดือน YouTube เนี่ยมันไม่แน่นอนนะพี่ บางเดือนหมื่นห้าบางเดือนแปดพันนะพี่ พี่จะอยู่ได้เหรอ เศรษฐกิจแบบนี้ สังคมแบบนี้ นายกแบบนี้เออ ถ้าจะพูดต้องพูดแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมเป็นคนชอบ ส่วนตัวผมชอบคนแบบตรงๆนะครับ พูดตรงๆไปเลยนะครับ แต่ว่า ไม่ใช่ตรงแบบ โหยเหี้ย อีกนิดเดียวก็จบปวสแล้วไอ้ควายโง่ อันนี้ไม่เอานะฮะ ผมบล็อกแน่นอนนะครับ คือมันจะทำให้อรรถรสแล้วก็ผู้เล่น <laughs> ท่านผู้ชมท่านอื่นที่เขาเข้ามาเห็นเนี่ย อาจจะแบบเฮ้ย มันทำไมช่องนี้คนมันด่าเยอะจังวะมันทำอะไรผิดวะ คนเขาก็จะหมดศรัทธาในตัวเรานะครับเขาก็จะไม่ดูต่อแล้วก็ไม่ดูเลย นะครับ แต่ผมไม่เคยเจอ แบบด่าตรงๆแบบนี้นะครับยังไม่เคยเจอนะฮะแต่ก็ขอภาวนาอย่าให้ได้เจอเลยนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่ ผมไม่ใช่คนประเภทเซนซิทีฟแบบ โดนด่านิดเดียวก็ท้อนะครับเพราะว่าผมไม่ไม่ใช่คนประเภทนั้นนะฮะผมจะท่องไว้เสมอนะครับว่าคนที่เขาด่าเราเนี่ย มันไม่ได้มีบทบาทอะไรในชีวิตเราเลยนะครับข้าวก็ไม่ได้ทำให้กิน เงินก็ไม่ได้หาให้ใช้นะครับหนี้กยศก็ไม่ได้ช่วย คลิปก็ไม่ได้ทำช่วย นะครับผมจะพยายามบอกตัวเองเสมอนะครับว่า คือคนที่ไม่ดีเนี่ยคนที่ด่าเราเนี่ยก็เหมือนกับมะเร็งนะฮะ คือเชื้อมะเร็งเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้นานๆมันจะลามไปทั่วนะฮะมันจะลามไปทุกส่วนของร่างกาย เราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับก็คือต้องตัดมะเร็งตัวนั้นทิ้งไปเลย เพื่อมันจะได้ไม่ลามปามนะครับ เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมท่านไหนที่มาในแนวร้ายมาในแนวรบเนี่ย เราก็จะตัดทิ้งไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เอ่อ แอดเฟซผมมานะครับน่าจะเห็นนะครับว่าผมเอ่อ โพสต์อะไรไปใน Facebook ส่วนตัวนะครับ <laughs> ผมบอกว่า เป็นหัวหน้าห้อง ใครว่าไม่เหนื่อย นะครับ ถ้าเกิดคิดว่าหัวหน้าห้องมันง่ายเนี่ย ผมจะจูงมือมันมาดูเลยนะครับ <laughs> ผมโพสต์แบบนี้นะฮะ ซึ่งท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เข้าใจภาษาอีสานนะครับเพราะว่าผมโพสต์เป็นภาษาอีสานนะครับ ส่วนตัวผมเป็นคนอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลบล้างความเชื่อที่ท่านผู้ชมเชื่อนะครับบางท่านอาจจะเชื่อแบบนั้น เช่น คนอีสานกินหมา คนอีสานกินก้อยดิบเป็นพยาธิคนอีสานกินไปทั่วกินไปเรื่อย กินมั่ว จริง นะครับจริงบางส่วน อย่างการกินเนื้อน้องหมาเนี่ย คือถ้าเป็นในช่วง สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย มันก็มีนะครับการกินเนื้อน้องหมาเนี่ย ห้าปีสิบปีที่แล้วมีแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าอยู่จังหวัดไหน ผมขอไม่เอ่ยชื่อนะครับขอสงวนสิทธิ์ไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้ภาพพจน์เนี่ยเสียหายนะครับเพราะว่า คนรุ่นใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะต่อต้านนะครับเพราะว่าน้องหมาเนี่ยถือเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีพรบคุ้มครอง นะครับเป็นสัตว์เป็นสัตว์สงวนเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงคู่กายมนุษย์ นะครับบางคนแบบโอ้รับไม่ได้กินเนื้อหมา มันก็แล้วแต่นะครับซึ่ง ส่วนตัวผมไม่เคยกินนะฮะไม่เคยกินเลย ถ้าเกิดเป็นเนื้อหมูเนื้อปลาเนื้องัวเนื้อวัวนะฮะไม่ใช่งัว เนื้อวัวนะครับโคกระบือเนี่ยอันนี้ผมทานนะครับเนื้อวัวเนื้อไก่เนื้อปลา เนื้อหมูกุ้งปลาหมึกนะอันนี้ก็กินเป็นปกติเป็นเบสิกอยู่แล้วนะครับ คนอีสานสกปรก ผมจะพูดยังไงดี คือคนอีสานส่วนมากเนี่ย งานการที่เขาทำเนี่ยส่วนมากจะเป็นการทำไร่ ทำนาทำสวนนะครับซึ่งการที่บอกว่าคนอีสานสกปรกเนี่ย เขาสกปรกที่ภายนอกนะครับอย่างเช่นแบบไปไร่ไปสวนนะฮะมันก็ต้องเดินลุยดิน เดินลุยโคลนนะครับซึ่งมันก็ปกติ ที่เสื้อผ้ามันจะต้องเลอะมอมแมมอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดด่าว่าคนอีสานสกปรกไปเล่นดินเล่นโคลนเนี่ย อันนี้ผมจะไม่โกรธเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดด่าว่าคนอีสานสกปรก ไม่มีมารยาทบนโต๊ะอาหารกินเลอะเทอะเคี้ยวเสียงดังอะไรเนี่ย ผมเถียงขาดใจเลยครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าแต่ละคนเกิดมาในครอบครัวที่ไม่เหมือนกัน <laughs> ไม่เหมือนกันนะครับอาจจะถูก อาจจะถูกสอนมาคนละแบบนะฮะ ซึ่งที่บ้านผมเนี่ย ผมจะเคร่งครัดมากเรื่องมารยาทบนโต๊ะกินข้าว นะครับ ก็คือคนไหนที่แทะกระดูกคนไหนที่กินผักแล้วมันเหลือเป็นก้านเนี่ย ผมจะบอกเลยนะครับว่า กินแล้วต้องเก็บอย่าเพิ่งลุกนะฮะกินแล้วต้องเก็บของใครของมันนะครับผมจะพูดแบบนี้เลยนะฮะบนโต๊ะอาหารนั่นแหละผมพูดออกไปเลยนะครับเพราะว่า มารยาทเป็นสิ่งสวยงามและมนุษย์คือสัตว์ที่ประเสริฐที่สุดบนโลก นะครับ อ่าเราต้องพูดให้ คนโตเขาเข้าใจนะครับซึ่ง ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกก็เป็นพวกพ่อตายายนี่แหละนะครับซึ่งเขาเกิดก่อนเราเขาอายุมากกว่าเราเขาก็ต้องสอนเรา แต่อันนี้เราไปสอนเขานะครับ ถ้าถามว่าเขาฟังไหมเขาก็ฟังนะครับเพราะว่าเราพูดถูกนะครับใครกินก็ต้องเก็บ นะครับเราพูดถูกนะเขาก็ต้องฟังเรา นะครับ ซึ่ง มันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะฮะแต่ก็ถ้าเกิดว่าเลือกได้เนี่ย ก็ไม่ต้องพูดแบบผมก็ได้ นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งแหละ คนที่ทำนา ส่วนมากก็จะเป็นพ่อนะครับ ส่วนคนเป็นแม่เนี่ยก็จะทำงานบ้านงานเบาๆนะครับคนที่ทำไร่ไถนา หาข้าวเข้าบ้านหาข้าวใส่ยุ้งฉางข้าวเนี่ย ก็จะเป็นพ่อนะครับถ้าเกิดว่าเลือกได้ก็ไม่ต้องพูดแบบผม มันจะเป็นการเอ่อ ไม่เห็นคุณค่าของคนที่เขาหาข้าวให้กิน นะครับ คนที่เขาทำนาหาข้าวให้กินนะครับ เพราะว่าหนึ่งแหละ บ้านก็บ้านเรา กับข้าวกับปลาก็เราทำเองนะครับ ถ้าเรียกได้ก็ไม่ต้องพูดก็ได้ ผมว่ามันไม่เกินใจคนเป็นลูกหลานหรอกนะครับ การเก็บเศษกระดูก การเก็บเอ่อก้านผักเนี่ย มันไม่น่าจะเกินใจหรอก ส่วนตัวผมก็เออ ก็ถือวิสาสะเก็บให้นะครับ เพราะว่าบ้านก็บ้านเรานะครับ แกก็ทำงานทั้งวัน ก็เหนื่อยก็เพลียนะครับ ก็อ่ะ เรื่องแค่นี้มันไม่น่าจะเกินใจนะครับ ก็เก็บไป ก็ประมาณนั้นนะครับ การเป็นลูกที่ดีมันก็ไม่ได้ยากอะไร เริ่มต้นที่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ เก็บขยะรอบบ้านบ้างเอ่ย ทำงานบ้านนะครับ แค่นี้เราก็เป็นลูกที่ดีแล้วนะครับ การทำบุญการทำความดีไม่จำเป็นต้องเข้าวัดเข้าวาเสมอไป นะครับ เริ่มที่ใกล้ตัวเราที่สุด ในบ้านเรานี่แหละนะครับ พ่อแม่เปรียบพ่อกับแม่เปรียบเสมือนเทวดาของลูกนะครับ เป็นพระในบ้านนะครับ กว่าจะเลี้ยงเรามาจนใหญ่จนโตเนี่ย หมดข้าวหลายกระสอบ หมดเงินหลายแสนนะครับ กว่าจะโตมา มีเรื่องตีกันเมาเหล้าติดคุกก็พ่อกับแม่ มีเรื่องชกต่อยกัน เรื่องยาบ้ายาอะไรก็ติดคุกก็พ่อกับแม่ ไม่เคยได้ยินว่าเพื่อนสนิทแบกเงินแสนไปประกันตัวออกมา ไม่เคยได้ยิน ส่วนมากก็พ่อกับแม่ที่เป็นคนเดินเรื่องเดินเอกสาร หาเงินมาประกันตัวลูก นะครับ ไม่เคยได้ยินเลยว่าเพื่อนสนิทแบกเงินแสนมาประกันตัวออกมานะครับ ไม่เคยได้ยินเลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนเรารวยเนี่ย มีเงินเป็นสิบสิบร้อยร้อยล้านเนี่ย แล้วมันเป็นเพื่อนสนิทเราจริงๆ มันรักเราจริงๆ มันก็เป็นดุลพินิจพิจารณาของแต่ละคนไป นะครับ อันนี้ผมไม่ขอพูดถึงในส่วนตรงนั้นแล้วกันเนาะ ส่วนมากจะเป็นพ่อกับแม่นี่แหละที่ช่วยเรา support เราทุกอย่าง นะครับ หน้าที่ของเราคืออะไรนะครับ เรียนหนังสือนะครับ แต่เราไม่ต้องไปเชื่อเขานะครับ ว่าเรียนจบสูงแล้วจะได้ทำงานดีๆนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อเขาก็ได้ นะฮะ คือมันก็เชื่อได้แหละ <laughs> คือบางคนเนี่ยเรียนจบม หกนะฮะ แต่มาทำ YouTube แล้วดังเนี่ย มีเงินเป็นแสนเป็นล้าน อย่างเช่น เอ่อ ขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะฮะ คุณไมค์เมสวนนะครับ เป็นยูทูบเบอร์จากภาคเหนือนะฮะ น่าจะเป็นคนไทยใหญ่ด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิด หรืออาจจะเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ นะครับ เขาเรียนจบมัธยมปลายหรือมต้นมปลายอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าเคยมี เคยมีนักข่าวไปสัมภาษณ์เขาด้วยนะครับ เขาบอกว่าเขาจบไม่สูงนะครับ แต่เขามีความสามารถในการตัดต่อวิดีโอ นะครับ การทำคลิปวิดีโอเขาก็ทำลงช่อง จนคุณไมค์เมสวนเขาดังมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ มีเงินซื้อรถเก๋ง Honda Civic นะครับ ซื้อ อาร์ สิบห้า แจกทีมงานนะครับ แล้วผมเห็นมาแล้วนะครับ ซึ่ง มันเป็นตัวอย่างที่ดีนะ ผมก็ขอไม่สงวนสิทธิ์แล้วกันนะครับ คนดีต้องได้รับการยกย่องนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ส่วนตัวผมไม่รู้จักเขาหรอกนะครับ แต่ ก็ชื่นชอบในความคิดสร้างสรรค์ของเขา นะครับ คือคนที่จะมีเงินได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องจบสูงก็ได้นะครับ กรณีนี้เราไม่ต้องไปดูถูกเขานะครับ ว่าการศึกษาน้อยนะครับ ไม่ต้องไปดูถูกเขาหรอก ตราบใดที่เรายังตื่นเช้ามาไปทำงานเนี่ย อย่าไปดูถูกเขาเลยนะครับ เพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน เป็นคนเหมือนกันจะตายวันนี้ตายพรุ่งนี้ก็ไม่รู้นะครับ ใช้ชีวิตให้มันคุ้มนะครับ แหมออกแนวเทศนาธรรมเหลือเกินนะครับ ดูช่องผมนะฮะได้ความสนุก ได้ความรู้ ไม่ได้แห้วอะไรเลยก็มี <laughs> มาคู่นี้เป็นคู่สุดท้ายของกลุ่ม ดีแล้วนะฮะท่านผู้ชม รออะไรล่ะข้ามไปเลย <laughs> มานะครับ คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายแล้วนะฮะ ก็ดูไปเมื่อกี้เลยเป็นคุณแครอทนะครับ เจอกับดราก้อนนะเป็นเจ้ากกเจอกับงอกกนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเจอกันต่อในคลิปวิดีโอถัดไป นะฮะ ส่วนคลิปหน้าก็จะเป็น เอ่อ คู่ชิง Chanadet หอคุ้มนะครับ <laughs> เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ